อันนี้ก็เป็นบรรยากาศหอไตรเออสร้างก็ก่อสร้างเข้าไป
มันเป็นจังได ไอ้เทียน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 ไอ้เทียนล่ม
ก่อสร้างหลายแน่แล้วเทียนบ่ล่มแต่ว่ามันไหม้เบิดแล้วมันเป็นหลายหลายเล่มน่ะนะ
แล้วลุกแห้ง
เทียนมันหลายเล่มมันเลยไหม้บาดนี้ <coughs> โอ้หอไตร
เดี๋ยวเดี๋ยวเราพ่อฟังว่าพิจารณาใหม่เด้อ
ก็สิแล้วแล้ว
ก็เลย
เทียนบ่มีเชิงอะนะมันบ่ได้อยู่ในถาดนะเข้าใจบ่
บานนี้ที่บานนี้เราสังกะสีเอาสังกะสีไปที่หนึ่งของพ่อ
อืม โอ้ยหลวงพ่อก็มานอนในนี่ได้สบายแล้วนี่ <coughs> เนาะ ว่าบ่ <coughs> ผิดแต่หน้าต่างที่คือบ่งามแท้ นี่หอไตรหอไตร
เดี๋ยวมันฟังมันมามือนะ
หอไตร
เราจะสมเด็จตรงนี้ไอ้เอาไอ้ ตามฤดูไอ้นี้
เออ
แต่ว่าสั้นสั้นนี่นะมั้งสั้นซึ่งสั้นซึ่ง
อันนี้ครูบาก็สิได้ ไปนี่จากวัดนี้แล้วสิไปอยู่วัด
สั้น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 สอง
บันจิก เออ วัดบันจิกหมดแล้วเราเสือโกก ก็สิไปอีกจัก ประมาณบ่เกิน สิ้นเดือนนี่ดอกบ่บ่เกินปีใหม่ก็สิได้ไป อ่าอยู่นี่ก็สิมี คนที่เฮ็ดเวียกคักๆก็มี ครูบาหมู กับ คุณเดิงนี่ล่ะจะได้เบิ่งเป็นหูเป็นตา ซอยหลวงพ่อ <coughs> อืมครูบา อืมคุณเดิงนี่ก็เป็นลูกเป็นหลานหลวงพ่อโอ้เบิ่งโทรศัพท์เบอร์หยัง
เดี๋ยวไปไปไป
เบิ่งเบิ่งเบอร์หยังโทรศัพท์น่ะ
หมดจัก ใส่ซองสิ้นอยู่บ่ทันได้ใส่นะ
อ่าส่ำนี้ละ ส่ำนี้ละสาธุ
ใส่ซองสิ้นอยู่ พอออกพอเข่านะ